สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ หลังจากที่ใช้ความพยายามในการสร้างร้านใช้เวลาทั้งหมด รวมทั้งเอกสารเป็นเวลา สิบเอ็ด เดือน เหมียวก็ได้ฤกษ์เปิดร้านอาหารในวันที่ สอง กันยายนนะคะ สองพันสิบเก้า สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นร้านอาหารลักษณะ self-service เหมือน canteen บ้านเรา อาหารฟาสต์ฟู้ด อาหารสตรีทฟู้ดนะคะ อาหารจานด่วนจานเร็วไม่มี service ไม่มีบริการ ลูกค้าเดินเข้ามาสั่งอาหาร รอจ่ายเงินอ่าแล้วก็รับอาหารไปนั่งที่โต๊ะ เสร็จแล้วก็เก็บจาน เก็บเครื่องดื่มนะคะมาวางไว้ให้พวกเราล้างค่ะ ประมาณนี้นะคะ อาหารก็ง่ายๆ สบายๆ เป็นสไตล์แบบทำทานเองที่บ้าน แล้วก็ยกอาหารเหล่านั้นนะมาไว้ในร้านอาหารนะแล้วเมียก็เปิดอ่าทำสอนอาหารไทยด้วยนะคะ เป็น Kochkurs นะคะ Thai cooking class แล้วก็ party service ด้วยทำทุกอย่างที่เป็นไปได้ที่มีรายได้ค่ะทุกคน ถ้าเรามีร้านอาหารเล็กๆ อย่างเงี้ยเราสามารถต่อยอดได้หลายต่อเลย แต่ที่สำคัญที่สุดคือกำลังเราจะไหวไหม <laughs> เพราะว่าเหมียวก็อายุเยอะแล้วนะ จะเข้าปีที่ สี่สิบหก แล้วนะคะ มาเริ่มตอนช้า ร้านอาหารของเมียก็จะเปิดเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์แค่นั้นขายเฉพาะอาหารกลางวัน แต่เมียก็คือทำงานวันละแปดถึงสิบ ชั่วโมง บางครั้งก็ สิบสอง ชั่วโมง ถ้าทำงานมี Thai cooking class เนี่ยก็จะใช้เวลา สิบแปดถึงยี่สิบ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ ความสำเร็จของเหมียวก็คือสิ่งที่เหมียวตั้งใจไว้นะคะ แล้วรายได้มันจะต่อยอดแค่ไหนก็มาดูกันอีกที แต่เท่าที่เปิดมาตอนนี้ สี่ ปีแล้วถือว่ารายได้ดีมากๆค่ะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้เหมียวด้วยนะคะ